สบ,บายดีบัดสุขสุขคน,นวีตอนเศ้าๆลงนามาเบิกกาเลยพีนองจุกเศร้าขึ้นาลงเบิกกาเนี่ยไปทางนี้บ่ยมนี้ยมให้ยหนา,นา หน้ามันเขียวมีนะเบิ่งก้าวก่อนไม่ได้เบิ่งเลยก้าวลงมาว่านปุ๋ยแท่แล้วครับไม่ได้เบิ่งโอ้ยาวเลยเลยก้าวลงไปเลยนะนาปืดขึ้นแล้วเรื่องปุ๋ยมันนี่ ดีด้งามมายามตอนยามใส่ไปทั้งเลยทั้งนี้ก็ได้เปล่แข็งแนั่นละอันนี้ก็ย่างเลยย่างในป่าเปล่ โอ้ยยามันเสืป่าเด้พี่น้องชิได้ยักตู่เทเๆๆนะเบาแวงเลย กใส่อยู่บางนี้จ้อบบอะอ้าวปลามันล่างลงทางนี้อ้ปลาในน้ำไส่หูมันไปทางในเฮ้ยมนไ่มันมันุ่นละปลาในน้ำปินหูปาหน้ามันจะสบายละอืโอ้ยของข่าวก็ยังบอดำเนาะ หน้าเขาคงเฮาแล้วเจ้าไปไทยแล้วมันมันไทยคาดหน้าเฮาดําจะเป็นกําลังสิออกเหลืองแดงอยู่ one, four, one. chạy tùm theo liệt hồi nó Hết lăng sao bạ quay

ยามตุ้มเลยพี่น้องยามตุ้มยามใสเขาบดไทยโลคไทยฮุบเรืนเลยฮะเังผีวะเขาเคยเฮ็ดด้ใช่เขาเคยเฮ็ดเขาเคยเฮ็ดเลยยามลง้า หนามลายเห็เนอะมันจะปาดข้างหน้าดิสิบป้าไม่ก็ลายจะได้การโบหูเฮ็ดจะปีละ Hai hey, Bumi ใจโอ้ใ้อยุค่ามียะแน่พายุกปลาไหลปลาไหลปลายางบ่มีบอกปลานปลาอะไอืมเป็นปลาไหลหรือพ่อนี่ไ ปลาเองนนีนน้ช่ของมักเจ้าแล้วนะคอ,อ,อยช่่ออคอยเอตั่ขออยเฮ็ดมาโลของคอยเฮ็ด <laughs> ของฮ็มีร <c> ะ <ười> นาแนววาเยมันได้เอเมนคือไข่ก้นมันนี่แหละ โบลอนออกก็ดองออกก็เจ้ากา็ไ่ได้กินใส่หอยไม่ดีคือโบาหาเนี่ยปกมันลอยหาไม้ตอกขั้นมันไม่ฝนตกน้ำมแห้งมันไปเลยได้ไปห่าเก็บอะไรม,มาหาแค่นี้ไปก็ห่าไม่น่าเห็นออกก็ได้โมกขึ้นแล้ว ชาวนอยขี้เออบ่มีปลาลงเนาะเปลาลงเ่นล่ะเอออลือเฮยเยนต้มอิ่มนึงแล้วอ้าบ่ลงมาเบิ่งเด้อคะก็บ่ได้กินได้ดบ่ได้กินเยนอือโอ้ปลาไหลพี่น้อง เย็นเกอื้ออยู่เตน้ได้เยมันเดามันด้แน่เสตตอีมันดองมเย็นยันไม่ไดมีตีนมันคือดองเสตโต้กัน อาจจะเห็ดหล,ลายๆอันเนาะตรงนั้นบัเเาให้ปอร์เนมเนาะเออมีเจ้าแล้วเออเห็ดยีกมันน้อยโพดเมื่อกก็ทามาคลืนก่อนดูให้เพลินแล้วก็ยาเลยเป็นบ้าอ่าให้เขาไปเชื่อไหม,ม,ม,มไดินของบ่ดินน้อยดินใครของใครนะ ออเอาไม้นี่แม่แม่เอ้ยนี่ท้งกลางมันฮะไม้มันไหลไปฮะไม้ตอกนี่นี่ไม้นี่เอ้ยไมน่นี่ไม้นี่ตอกกองก้นมันดันเว้นฮะไม่ฮะ จะกองดินจะกองไม้มาเห็นไหมอะไรโอ้เจะกองดินเขาไม่ได้มาพระพูน้องเราพระพูผ่านแลนั่น ออเราไปเอียน่ะมาอ,อ๋นใดมันคนลงงอ,งอยู่นี่เลยปเใดกินนี่ต้มซุ่วเหรัดเพ้วก็พดเพให้แมวกินบ่ดดให้ใกล้กินให้ใกลกินก็นให้แมวกินาะไดเอียนตัวหนึ่งพี่น้อง

มันไ่ว่านี่แผดโบแป่งมันนี่แผดแป่งคักก็เดียวอะมันบบได้เลยโบยากแปลงมันมันได้นะของเมียเฮ็ดแล้วมันมานแล้วนะของผัวเฮ็ดแล้วโบได้จะโตใช้ถังเิงพูนไม่บอกใช้ถังอี๋หนึ่ง เมื่อชานเอาอีกไปเมื่อปะพาอเมื่อไปตลาดหาเสื้ออนกินนะคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวต้อยคนเดิมบายบายเมื่ออื่นถ่ายคลิปต่ออีกพี่น้อง